สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันกับหมุกอีกแล้วนะคะกับช่องของ Mook Berry Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะมุกก็จะมาแชร์สูตรมาร์กหน้ามาร์กผิวที่ง่ายมากเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะก็จะช่วยลดพวกจุดด่างดำต่างๆช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็ช่วยลดฝ้ากระด้วยนะคะ แล้วก็ยังช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วยค่ะ ซึ่งเป็นสูตรที่ง่ายมากเลยนะคะ ส่วนขั้นตอนวิธีทำจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ
ส่วนผสมตัวแรกที่เราจะใช้ในสูตรนี้นะคะ ก็คือผงสมุนไพรค่ะ ตัวนี้เป็นผงสมุนไพรของสิรินันท์นะคะสำหรับตัวนี้คือมุกไม่ได้นำมาขายนะคะ คือมุกสั่งมาใช้ค่ะ ท่านเพื่อนมีผงสมุนไพรตัวไหนที่ช่วยบำรุงผิวนะคะ ก็ใช้เป็นตัวนั้นได้เลยค่ะสำหรับผงสมุนไพรนะคะ ก็ให้เราใช้ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ หรือว่ากะปริมาณได้ตามต้องการเลยนะคะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้น้ำผึ้งค่ะสำหรับน้ำผึ้งเขาก็จะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เป็นต้นเหตุของการเกิดสิวค่ะ แล้วก็ช่วยลดสิวด้วยนะคะ ช่วยสมานแผลช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นยิ่งขึ้นค่ะ ช่วยลดพวกจุดด่างดำฝ้ากระด้วยนะคะ ก็ให้เราใช้ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวสุดท้ายนะคะ ก็ให้เราใช้น้ำมะนาวหรือว่าวิตามินซี น้ำมะเขือเทศ น้ำสับปะรด น้ำส้มก็ได้ค่ะ เพื่อเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวนะคะ ก็ให้เราใช้ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะได้สูตรมาร์คผิวที่ง่ายมากเลยค่ะ
สำหรับขั้นตอนที่การใช้สูตรนี้นะคะ ก็ให้เราหาเวลาว่างในการทำสูตรนี้ได้เลยค่ะ จะทำในช่วงก่อนนอนหรือว่าช่วงเลิกงานก็ได้นะคะ ก็นำส่วนผสมนะคะมาร์คให้ทั่วใบหน้าหรือว่าลำคอของเราหรือว่าผิวของเราได้เลยนะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะก็มาร์คทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาดหรือว่าสบู่หรือว่าโฟมล้างหน้านะคะ สูตรนี้ก็ทำได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งหรือว่า สามถึงสี่ ครั้งค่ะ
อนุญาตมาร์คที่หลังมือให้ดูนะคะ ก็ทาให้ทั่วผิวของเราเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหรือว่า สิบ นาทีก็ได้ค่ะ แล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาดหรือว่าสบู่หรือว่าโฟมล้างหน้านะคะ
ส่วนคนที่มีผิวที่บางหรือว่าแพ้ง่ายควรทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ